สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน HU Highness หรืองานประกวดทูตประชาสัมพันธ์นั่นเองค่ะ วันนี้อยู่กับแพตตี้ชลิตาสิริคตรับหน้าที่เป็น MC Walk ในวันนี้ค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าภาพบรรยากาศงานเป็นยังไง งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
สารสนเทศศึกษาโคโรนาจากเรื่องแทงโก้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกสาขาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ ชื่ออะไรเอกอะไรปีไหนคะ
ชื่อพิมมี่ค่ะ เอกไทยปี1ค่ะ
ชื่อมะเหมี่ยวค่ะ เอกไทยปี2ค่ะ
ชื่ออ้นค่ะ เอกไทยปี2ค่ะ
วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษคะ
แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเป็นน้องใบไม้เอกไทยปี1ค่ะ
ใช่ค่ะใบไม้เหมือนกัน
แล้วบรรยากาศงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
คือแบบเรียบหรูดูแพงมาตั้งแต่ทางเข้าเลย เพราะว่าเราจัดกันที่โคซายนั่นเองแบบตึกแบบเป็นครั้งแรกที่เรามาเยือนเลยเนาะว่าแบบเฮ้ยตึกเขาดีเนาะแล้วก็งานเนี่ยพี่ๆสโมอ่ะจัดดีมากทั้งแบบเจ้าหญิง princess โอ้โหคือความเป็นมนุษยศาสตร์มาก
ก็รู้สึกแปลกใหม่ดีค่ะ เห็นตั้งแต่เข้ามาในตึกเลยก็รู้สึกว่าตึกแบบมีความหรูหรามาก แล้วก็การตกแต่ง decoration ก็คือรู้สึกว่าแบบเลิศเลยล่ะใช่ค่ะ
ถึงจะเป็นปีแรกที่มาแต่ก็รู้สึกว่าน่าจะปังมากเลย แค่เข้างานก็รู้สึกว่ารู้สึกได้แล้วใช่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ ชื่ออะไรเอกอะไรปีไหนคะ
ชื่อตะก้อครับ มาจาก TH ตอนนี้อยู่ปี 4 แล้วครับ
ออลินค่ะ LCI ปี 4 เหมือนกันค่ะ
มาเชียร์ใครคะวันนี้
บอกเลยว่ามาจาก TH ก็ต้องมาเชียร์ TH ด้วยกันเองแน่นอน
ก็มาเชียร์น้องทุกคนเลย 14 คนเลย แต่ว่าก็แอบ LCI นิดนึงหรือเปล่า นิดนึงนิดนึง
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับบรรยากาศงานวันนี้
จริงๆ งานค่อนข้างแบบยิ่งใหญ่อลังการมาก จริงแบบงานสวยมาก
ก็คิดเหมือนตะก้อเลยรู้สึกว่างานปีนี้ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็น้องๆทุกคนดูเตรียมตัวมาดีกันมากๆเลยก็เดี๋ยวรอลุ้นต่อว่าเวทีจะเป็นยังไง
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เข้าสู่รอบการแข่งขันที่ 1 กับ Prepare Speech and Keyword Round โดยการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ เราจะให้ผู้เข้าประกวดพูด speech ที่เตรียมมาโดยไม่จำกัดหัวข้อ เป็นเวลา 30 วินาทีค่ะ และหลังจากที่เขาและเธอพูด speech จบ เราจะทำการสุ่ม keyword โดยจะมีเวลาในการพูด speech ที่สอดคล้องกับ keyword นั้น 30 วินาทีเช่นกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
คุณมีเวลาในการแนะนำตัว 30 วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ท่าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ
และ keyword ของคุณคือ โฆษณาชวนเชื่อ 30 วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เชิญค่ะ
แน่นอนค่ะ การโฆษณาคือการเชื้อเชิญให้ทุกท่านสนใจสินค้าและบริการของเขา การเชื้อเชิญเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ถ้านำเสนอในข้อมูลที่ถูกต้อง และเป็นจริงที่สุดเพื่อความบริสุทธิ์ของผู้บริโภค ได้รับบริการที่ดี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณตัวแทนจากสาขาวิชาภาษา
และสำหรับวันนี้ใครที่กำลังต้องการความรักอยู่ในช่วงนี้ ผมอยากให้ทุกคนเลิกกักแล้วหันมารักตัวเองครับ ขอบคุณครับ
ไม่มีสิ่งใดบนโลกที่เราทำแล้วสูญเปล่า อย่างน้อยที่สุดแล้ว มันก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของเรา ขอบคุณครับ
แต่ในวันนี้น้ำฝนเชื่อว่าความพยายามทุกครั้ง มักจะนำบทเรียนที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับดิฉันเสมอ และวันนี้ดิฉันจะทำให้เต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเรา ผู้นำเชียร์คณะมนุษยศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2567
พวกเรามนุษยศาสตร์สู้ปัญหาสารพัน จะฝ่าฟันเพื่อให้ฝันนั้นเป็นจริง
เป็นมิ่งขวัญให้ พวกเรารักบูชาเหมือนดังชีวาดวงใจ จะคุ้มครองปวงภัยด้วยใจมั่นคง
เอาละครับ และตอนนี้รายชื่อผู้ที่ผ่านเข้ารอบทั้ง 5 คน ก็ได้มาอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเราจะประกาศแบบไม่เรียงลำดับคะแนนนั่นเองครับ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนแรก ได้แก่ ตัวแทนจาก สาขาวิชาสสบภาษาอังกฤษครับ ลำดับถัดไปได้แก่ ภาษาจีนครับ กสพภาษาไทยครับ มาที่คนที่ 4 นะครับผม ได้แก่ ภาษาเพื่อการสื่อสารครับ สาขาวิชา ภาษาญี่ปุ่นครับ
ขอเสียงปรบมือให้ผู้ผ่านเข้ารอบทั้ง 5 คนด้วยนะคะ
และตอนนี้นะคะก็ได้เข้าสู่รอบ Reborn The Word SmackDown โดยในการแข่งขันในรอบนี้นะคะ ผู้เข้าแข่งขัน 9 คนสุดท้าย จะได้มาสุ่ม Three Word โดยให้พูด speech ให้สอดคล้องกับ Three Word นั้นๆค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ผมนั้นจะพูดว่าให้ทุกคนนั้นสวมเสื้อใส่อย่างเป็นประจำและไม่เปลี่ยนบ่อย ก็เพราะว่าทำให้เรานั้นรักทรัพยากร ซึ่งมีเต่าทะเลนั้นเป็นสิ่งแวดล้อมมีสิ่งมีชีวิตที่ได้รับผลกระทบจากขยะที่สิ้นเปลือง และการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกใช้สิ่งของหรือใช้ทรัพยากรควรใช้อย่างประหยัดและใช้อย่างคุ้มค่าที่สุด ขอบคุณครับ
จะเป็นบริการกับสาขาวิชากสพภาษาอังกฤษครับ
และ three word ของคุณคือ วัด คอนโด ถูก 45 วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เชิญค่ะ
ความศรัทธา ความเชื่อเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถมีได้ค่ะ แต่เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นสังคม หลายคนค่ะ พักอาศัยอยู่ที่คอนโด บ้าน และแน่นอนว่าคอนโดเนี่ยมีผู้คนอาศัยอยู่มากมายค่ะ รวมกันมีความหลากหลาย การใช้ธูปเพื่อไหว้พระไม่ได้ใช่เรื่องผิดค่ะ แต่เราสามารถเลือกสถานที่ได้ อย่างเช่นวัด หรือศาสนสถานนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะเป็นบริการกับสาขาวิชาภาษาเกาหลีครับ ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็อาจจะอยากชมวิดีอาร์ของเราแล้วนะครับ
อยากชมกันไหมคะ
อยากโอเคครับ
ก็เอาสายฝอไปฟาดเลยแล้วหนูหลบค่ะ แล้วหนูก็ลุกขึ้นมาใหม่ ฟาดมาเลยแล้วหนูหลบ
สเปคแบบพี่พลอยแล้วกันครับ
แอบเขินนะแอบเขินเล็ก
เบลเบลนิวยอร์ก
หนาวดีนะคะ สวัสดีค่ะน้องฟองสุภาวะ ชื่อเล่นชื่อว่ากัจจัง อยู่ LCC ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้เข้ารอบ 6 คนสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นในรอบของ Top 6 Q&A โดยในแต่ละคนนะคะจะได้เลือกหมายเลข 1-9 แต่ละคำถามเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน น่าตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เทคโนโลยีอย่าง AI กำลังเข้ามาแทนที่มนุษย์หลายด้าน มีคำถามว่า แล้วมนุษยศาสตร์ยังจำเป็นอยู่ไหม คุณคิดอย่างไรกับคำถามนี้ จงอภิปราย
แน่นอนค่ะว่า AI มีอิทธิพลต่อโลกปัจจุบันของเรามาก แต่มนุษยศาสตร์ยังคงมีความสำคัญอยู่แน่นอนค่ะ หรือว่าความรู้การศึกษา แต่สุดท้าย AI ก็ยังเป็น
แนวคิด Green University คือการส่งเสริมให้มหาวิทยาลัย เป็นพื้นที่ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม และความยั่งยืนในทุกมิติ หากคุณได้รับทั้งความเครียดและการเปรียบเทียบตัวเองผ่านโซเชียลมีเดีย คุณคิดว่าความเข้าใจในมนุษย์ ซึ่งเป็นหัวใจของมนุษยศาสตร์ มีส่วนช่วยในการป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร รอบหรือเปล่าคะ
ก็ต้องจำได้แล้วไหม
ใช่ไหมคะอ่ะถ้าเกิดใครพร้อมแล้วนะคะ เราจะนับ 1 2 3 แล้วทุกคนวิ่งขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะคะอ่ะนับพร้อมกันนะคะ 3 2 1
โกแก่
2 hours later.
พอแล้วพอแล้ว
โอ้โห คู่นี้สูสีสูสีมาก เรียกได้ว่าปอดนี้ยาวไปถึงเชียงใหม่กันเลยนะคะเนี่ยอ่ะขอเชิญพวกเราทั้งสองท่านก้าวมาข้างหน้าด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็น Mr. and Mrs. โกแก่บอดใหญ่ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากมากๆนะคะเจ้าหญิงโกแก่ของเราทั้งหลาย
เอาละครับผม และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนแรก ได้แก่ ตัวแทนจาก สาขาวิชา ภาษาญี่ปุ่นครับ สสบภาษาอังกฤษครับ ภาษาเพื่ออาชีพครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามคนด้วยครับ
ใช่เลยค่ะ ผู้ชนะรีบอลเราก็ได้เข้ารอบ top three นะคะ และขอเสียงปรบมือให้กับอีก3คนที่เหลือด้วยนะคะ
ขอบคุณ
และตอนนี้นะคะก็ได้ดำเนินมาถึงรอบสุดท้ายกับ Top 3 Final Q&A แล้วค่ะ ทุกคนคงตื่นเต้นกันมากๆเลยใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
และทำให้เวทีแห่งนี้ เป็นที่ที่ทำให้พลอยเม็ดนี้ เปล่งประกายแบบที่พลอยไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นได้มาก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณพลอยมากๆเลยนะคะ
และลำดับถัดไปจะเป็นการประกาศผู้ที่ได้รับตำแหน่ง The Second Runner Up HM Ambassador หรือรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ประจำปี 2025 ครับ ได้แก่ ตัวแทนจาก สาขาวิชา ภาษาเพื่ออาชีพครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอเชิญ และตัวแทนจากสาขาวิชาสสวภาษาอังกฤษ จะได้รับตำแหน่ง The First Runner Up หรือว่ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งนั่นเองค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยเช่นกันนะคะ
ขอเชิญตรงกลางได้เลยครับใช้งบประมาณประมาณบวกลบประมาณ 50 ล้าน
อุ้ยแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าจะได้สอดคล้องกับ 50 ปีของคณะมนุษยศาสตร์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม ภาพนี้แล้วก็รู้สึกอดปลื้มใจแทนไม่ได้จริงๆเลยนะครับ
ใช่ไหมล่ะคะ เพราะในภาพนี้นะคะ เรามีทั้งรู้เลยว่าตั้งแต่เริ่มงานจนจบงานเนี่ย คณะมนุษยศาสตร์ของเราก็รักกันอย่างอบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับเรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับภาพบรรยากาศงาน HU Highness เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะทุกคน แน่นอนว่าต้องสนุกแน่เลยใช่ไหมคะ งั้นเจอกันใหม่ปีหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ